สวัสดีครับเหล่าสาวกปีศาจแดง หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับสำหรับคาเซมิโร่และลิซานโดร มาร์ติเนซล่าสุดกลับมาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มรูปแบบได้แล้ว ถือว่าเป็นข่าวดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะการกลับมาของสองคนนี้น่าจะช่วยทีมได้มากเลยทีเดียว ผลงานที่ไม่ดีในฤดูกาลนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการขาดหายไปของสองคนนี้ก็ว่าได้ เพราะทั้งคาเซมิโร่และมาร์ติเนซคือผู้เล่นตัวหลักของเทนฮากตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แต่ต้องมาโชคร้ายที่ได้รับบาดเจ็บ และต้องพักเป็นเวลานานทำให้เทนฮากก็อาจจะมีปัญหาพอสมควรตอนที่ต้องขาดสองคนนี้ไป แต่ก็ไม่อาจที่จะคาดเดาได้หรอกครับว่าการกลับมาของสองคนนี้ จะช่วยให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้นมาได้ทันที เพราะการที่ต้องพักไปนานๆ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียกจังหวะการเล่นเดิมๆกลับมาอีกครั้ง และด้วยอายุที่มากขึ้นของคาเซมิโร่ก็อาจจะทำให้ดูเรยราไปบ้าง จะเห็นได้ว่าตอนเปิดซีซั่นใหม่ๆ สภาพร่างกายของคาเซมิโร่ดูจะแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วพอสมควร แต่ถึงอย่างนั้น ด้วยประสบการณ์ของเขาที่ผ่านมาน่าจะยังช่วยทีมในยามคับขันนี้ได้อย่างแน่นอน ส่วนลิซานโดร มาร์ติเนสที่ก่อนบาดเจ็บ เทนฮากก็ใช้เขาเป็นตัวหลักมาโดยตลอดตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว และการหายเจ็บมาคราวนี้ เทนฮากก็จะยังใช้เขาเป็นตัวหลักเหมือนเดิมอย่างแน่นอน เพราะมาร์ติเนสดูจะเป็นกองหลังที่ตอบโจทย์ของเทนฮากได้ดีที่สุด ถึงแม้จะเพิ่งหายเจ็บกลับมา แต่เชื่อเถอะครับ ด้วยการเป็นนักสู้ของมาร์ติเนสและเป็นผู้เล่นที่มี passion สูง เขาน่าจะกลับมาช่วยให้กองหลังแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอน หวังว่าทั้งคาเซมิโร่และมาร์ติเนสจะกลับมาช่วยแก้ปัญหาให้กับทีมได้นะครับ สวัสดีครับ